มันบังกกกกกหมากว่าบ่เห็นบ่เห็นยับยับไปเจ้าหน่อยยับไปเจ้าหน่อยยับไปทางนั้นเจ้าหน่อย
โอ้ย ต้นเดียวว่าพ่อกินนอนหรอก เอาด้วยอาจารย์เปิดไหมลูกเอาไหม
อ่ะ มาหัวหน้าตีมาไหมครับ
อาจารย์จะได้หัวหน้าดนตรี
เออ ไม่รู้ว่าเนี่ย
เราลง ลง
เดี๋ยว รู้แล้ว มันพ่อแม่นะครับ
อุ้ยเถียง
ข้างคุณเขาเรียกว่าคือควาย
โอ้ทั้งเรียนว่าถือ
ว่าเอา
ว่าเอาทั้งนั้นพักเลยครับบ่ต้องเรียน
แม่เอาฟังที่อย่างเดียว
เอาฟังทั้งหัวหน้าอย่างเดียว
เอาไม่รู้
โอ้ยเพิ่นก็ให้เกียรติหัวหน้ามา เฮ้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 
เดี๋ยว มันติดเจ้าไหนก่อน
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
เบส กีตาร์ สุริยเล่น
เออ
ที่เหลือเล่น
โอ้โห
โอ้ จงไว้ตะกองกับคีย์บอร์ด
แม่
อ่ะมาหัวหน้าตีมา
เออ
เออ เออเออเออเนี่ย ว้า มันเป็นจะไหนก่อน
เดี๋ยวไม่จะได้ก่อนว่าหัน
เห็นว่าข่อยมาไม่ก็ยังแจ้งกันเถอะ
เฮ้ยหัวหน้าเด้อ
คีย์บอร์ด
มึงสีหน้าไผนั่น
โอ้ยบ่ต้องแบบมาเบิ่ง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 ผู้สิร้องเนี่ย
บ่ต้อง เดี๋ยว เอาแต่มือกลองคนเดียว
เอาแต่มือกวางผู้เดียว
ที่เหลือก็เอา
เอา
เอากลอง ตีละกลอง เออคือขี้อยู่ เนี่ยคุณมักจะขี้ นี่ละ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ว่าจริงไอ้กูเนี่ย ห้ามหยุดนะห้ามหยุด ชิวชิ
มาฆ่ามึงเลย เจ๊เจ๊ จับหาเนี่ยเจ๊ จับหาเนี่ยลูกพี่
เจ๊ มาเบิ้งไอ้สิลองให้ฟัง
เราเป็นนี่บ่
มาเบิ้งมาเบิ้ง
เบิ่งบ่
มาเบิ่งอาจารย์
วิธีการร้องอาจารย์เล่นมาจากบ้านนะครับทำบุญร่วมชาติแล้วก็สิร้องให้เก๋เบิ้ง ร้องบ่ได้จะไปหานั่นปะนั่นเนี่ยเบิ้ง ชาติก่อนเราเพียงทูบเทียนเก็บดอกไม้รวมต้น แต่เราสอง ร่วมครั้ง ชาติ
ไม่อย่าง นักดนตรีเรียนรู้จุดชี้มันบ่
ว่า
นักดนตรีเพิ่นเล่นถึกมือสู่อย่างสู่แนว
ดีเบิด
บอกให้เบิ้งบอกให้เบิ้ง
ก็เบิ้งตัวล่ะ ไอ้เจ้าบอกให้ข่อยเบิ้งข่อยก็เบิ้งตัว
เออเนาะ
ว่าเข้าใจกันเลยเนาะเก๋เนาะ
ไม่อยาก
เจ้าบอกให้มันเบิ่งมันเห็นตื่นแล้วเลย
เบิ้งวิธีการร้องไม่เก๋มึงคือปือคักแต่
เห็นไหมคือมึงเห็นอีพอให้เด้อไปเอิ้นแล้วมาขึ้นมาแต่ไม่เจ๊
อายุ
ไปเอิ้นแล้วมาทำไมไปอ่อยแล้วแม่
อายุ
ไปอ่อยเอาเหล้า
อายุ บักยุบ
ไปอ่อยเอา ไอ้ผมไม่เกี่ยวเนี่ย เล็กไปเขาบอกกัน เขาเอาหยอกซื้อๆกันแก่แล้วต่อ
เนี่ย
โอ้ยเนาะ
อีกจะน้อยหัวกะลาดแล้วล่ะ
อันพ่ออันไหนเป็นตะเบ้าก็จะเมาไหมล่ะอันไหนเป็นตะเบ้าก็จะเว้า พอยุดเพิ่นผู้ใหญ่
ไง
ไปว่าบักว่าบักกันไหนเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เข้าลบเพิ่นตัวพีแม่นบ่บักหลอด
เอาลงมาถอ อ้างว่าตีกลองเป็นก็ลงมาถอ
ไปเลยนี่
นั่น
เดี๋ยวก็จะตีให้เล่นว่า
ฮะ ตีให้เล่น ไม่ตีฉันนี่ใครกันตีเต้
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
นี่มันคุยเนาะ
อ้างว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าวงอยากเป็นขี้เลยกันเล่นได้
ว่าหนานี่เรา มาสายลำเพื่อน ต้องให้ยายเบอร์ลำเพื่อนสู่ฟัง เสียงแหบ
โอ้ นี่ว่ามันก็จะวาสนาหลายแต่ว่าตีกลองให้ลำแม่
ตีหลายเทียแล้ว
มึงก็จะวาสนาหลายแท้ โอ้ยแล้วตีหลายเทียแล้ว ตีหลายเทียกูก็เห็นแหม เพราะแม่นตีกลองเด้ เตียง ตีคอย
เอาเป็นว่ารายการจบไปสนิทสกอนเนาะนะครับอีกจะน้อยเกสิเข้าสู่พิธีการ
ครับ
โอ้ยกันเสียงมาแหบกันสิรับมือเข้าอยู่
แล้วให้นักดนตรีลงไปกินข้าวเศร้ามีแห้งจากบาทหนึ่งสกอน
ให้อาจารย์นักดนตรี
เนาะนะครับตอนนี้2 ทุ่มกว่าๆประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านะครับอาจจะมีพิธีการการกล่าวเปิดงานเล็กๆน้อยๆคำบอกคำจาบางเทื่ออาจสิ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า